สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Hamburger TV สมัยตอนเรียนมัธยม
อืม
เด็กหญิงกันยารัตน์เนี่ยหิ้วอะไรไปในกระเป๋านักเรียนบ้าง ครั้งสุดท้ายที่ได้เดิมพันหรือว่าพนันอะไรสักอย่างกับใครเนี่ย
อืม
เสียหรือได้แล้วสิ่งที่เดิมพันคืออะไร ได้ข่าวว่าเป็นคนที่ชอบสะสมกบมาก
ใช่
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดสมมุติลองคิดเล่นๆว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิง
เออ
ในเรื่องเจ้าชายกบ
อ่าฮะ
อยากรู้ว่าเวลาจูบกบปุ๊บเนี่ยความคิดแรกคืออยากให้เจ้าชายที่ผุดขึ้นมาจากร่างกบเนี่ยเป็นใคร
ผมอย่างนี้ไม่กิน
<laughs> ไม่เอาอย่างเงี้ย
อ่า